จำหนูได้ไหมหนูลูกพ่อนะน้องบอกว่าลูกคนโตพ่อไงชื่อปอจำได้ไหมแกว่าจำได้ ถ้าหนูมีตังค์เมื่อไหร่เนี่ยหนูจะไปหาแต่ทุกวันนี้หนูก็ไม่มีไปหา
เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวพี่เต้ยกับพี่เมย์จะช่วยปอเองเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อพี่รับปากเดี๋ยวพี่จะพาไป
ความพลัดพราก 22 ปี ที่มีกำแพงความจนขวางกั้น น้องปอเด็กสาวผู้ที่มีหัวใจเต็มไปด้วยความฝันและความทะเยอทะยานจะได้เจอพ่อสักครั้ง หลังตามหากันเจอมากว่า 10 ปี แต่ไม่ว่าจะเก็บหอมรอมริบเท่าไหร่ ความพลัดพรากก็ไม่เคยหยุดเดิน เพราะคำว่าเงินคือตัวแปรสำคัญที่กำหนดให้เธอยังเจอพ่อไม่ได้นะครับ วันนี้อีเต้ยอีจันสานต่อความฝันนั้น ออกค่าตั๋วเดินทาง ให้น้องปอบินลัดฟ้าจากหาดใหญ่ มาเตรียมขึ้นรถไฟขบวนแห่งความคิดถึง ไปหาคุณพ่อที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วครับ ถึงเวลาแห่งความหวังแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบๆบ่าย 3 โมงหลังจากที่หลังจากที่เครื่องบินของน้องปอ delay ไป
ต่อ
เดี๋ยวน้องจะบินมาถึงที่ดอนเมือง
ประมาณ3 โมงไม่เกิน3 โมงครึ่งอะโดยประมาณ
ครึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวไปรับน้องที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกมาถึงที่นี่ flight แรกก็ delay เลยนะจ๊ะ
ใช่
แต่ว่าเราจองเผื่อเวลาตั๋วรถไฟไปอุบลราชธานีออกประมาณ 3 ทุ่มยังพอมีเวลาอยู่
3 ทุ่ม
แต่ ไม่ delay แล้วเนาะเพราะว่าน้องมาแล้วเนาะ
ใช่ต้อง delay ไม่ได้แล้วล่ะ <chuckles>
เห็นลูกเพจคอมเมนต์บอกว่าที่ใต้ฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนัก
ใช่ไหมที่นี่ก็ครึ้มๆมาแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยว ไปรับน้องก่อน แล้วก็มาคุยกันที่ออฟฟิศก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟไปที่อุบลราชธานี น้องไม่ต้องนั่งตู้ชั้น 3 แล้ว วันนี้อัปเกรดความหวังให้เป็นตู้ชั้น
อ่า
2 ตั๋วนอนยาวๆไปเลยที่ วารินชำราบปลายทางนะครับ
วาริน
เดี๋ยวจะไปเจอคุณพ่อกันไป